ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายการตั้งค่าแบบฟอร์มบนหน้าจอรายการค่ะ ใน ECOUNT ERP มีเมนูที่เรียกว่า ป้อนใบสำคัญ รายการ และสถานะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมนูรายการ สามารถตรวจสอบและแก้ไขใบสำคัญที่บันทึกไว้จากเมนูป้อนใบสำคัญค่ะ ซึ่งสามารถลบใบสำคัญ ได้โดยคลิกที่ปุ่มลบที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถพิมพ์รายงานโดยคลิกที่ปุ่มพิมพ์ทางด้านขวาสุดตรงนี้ค่ะ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราป้อนใบสำคัญ รายการที่เราป้อน เช่น พนักงานที่รับผิดชอบหรือ PIC ตรงนี้ หรือรายการเพิ่มเติมที่เพิ่มเข้ามาจากการตั้งค่ารายการจะไม่สามารถตรวจสอบได้ในรายการใบสำคัญค่ะ ดังนั้นเราจะทำการตรวจสอบรายการใบสำคัญนี้จนถึงรายละเอียดที่ได้ป้อนไว้ในตอนป้อนใบสำคัญผ่านการตั้งค่าแบบฟอร์มค่ะ เราจะอธิบายเมนูที่เรียกว่ารายการขายพร้อมตัวอย่าง โดยที่มาที่ปุ่มตัวเลือกที่ด้านมุมขวาตรงนี้ค่ะ เลือกการตั้งค่าแบบฟอร์ม แล้วคลิกรูปแบบใหม่ พิมพ์ชื่อของแบบฟอร์มค่ะ แล้วก็กดบันทึก ก็จะเห็นหน้าจอที่สามารถตั้งค่าได้แบบนี้ค่ะ เราจะเพิ่มรายการ PIC ทางด้านขวาของรายการชื่อลูกค้าผู้ขายค่ะ คลิกที่ลูกค้าผู้ขาย กดเพิ่ม รายการที่เราจะเพิ่มก็คือชื่อ PIC ค่ะ คลิกที่ชื่อ PIC จากนั้นกดใช้ ช่อง PIC ก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วค่ะ และมาที่ทางด้านขวาสุดตรงนี้ค่ะ หลังช่องคำว่าพิมพ์ คลิกที่รายการพิมพ์ แล้วกดเพิ่ม ค้นหารายการเพิ่มเติมในช่องค้นหาตรงนี้ค่ะ กดเลือกรายการเพิ่มเติมและกดใช้ ก็จะเห็นว่า รายการเพิ่มเติมได้ถูกเพิ่มเข้ามาหลังช่องพิมพ์แล้วค่ะ คลิกปุ่มบันทึกที่มุมล่างซ้ายเพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นเราสามารถตรวจสอบ PIC และรายการเพิ่มเติมในเมนูรายการขายได้โดยไม่ต้องคลิกที่ใบสำคัญเพื่อดู PIC และรายการเพิ่มเติมอีกต่อไปแล้วค่ะ